จำเราได้เปล่าเราชินเองนะ คือชินเพิ่งตื่นอะ ไอ้เราทำเสียงน่ารักเหรอ ก็เนี่ยคือเสียงปกติของเรา ถ้าจะให้เราแอบก็ต้องอย่างนี้ อ๋อ อยากให้เราแอบเสียง ให้เราแอบเสียงเป็นชินใช่ไหม สวัสดีทุกคน ฉันชินเองนะ ตอนนี้ชินเหนื่อยมาก ตอนนี้ชินเหนื่อยมาก อยากจะให้ทุกคนมากอดชินมาก เนี่ย ชินขอมือเนี่ย ก็มาหาฉันหน่อยเถอะ จะรออะไรล่ะ มาหาฉันสิ ทุกคนจะรออะไรกัน เราบอกเลยนะ ว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิง เราไม่ใช่ผู้ชาย ที่จะมาปลอมเสียงแบบนั้นได้ โอเค จะให้เราทำเสียงธรรมดา ได้เหรอ จะให้เราปลอมเสียง จะให้เราปลอมเสียงเหรอ จะดีปะเนี่ย มันจะดีปะเนี่ย เฮ้ย ได้เลย ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วกัน เสียงปกติเราดีไหมคะ แป๊บนึง มาแล้วเมื่อกี้ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็อันนี้คือเสียงของชินปกติเองนะคะ ชินคือชื่อในเกมนะ ชื่อ ถ้าชื่อในชีวิตจริงของเราเนี่ยคือกีตาร์นะคะ ไม่ใช่ชินนะ เออ แต่อันนี้เราตั้งชื่อในเกมว่าชินนะคะ ก็บอกว่าอยากให้ทุกคน อยากให้เราทำท่าอื่นหรอ ทำไมท่านี้ก็ดีอยู่แล้วอ่ะ เอ่อ ทุกคนอยากเห็นเราเต้น ไม่เอา เราจะถ่ายรูป ถ่ายรูปดีกว่า ทุกคน อยู่ไหนกันน่ะ ไหนขอดูก่อน อันนี้ไม่สวย ไม่สวยเหมือนกันน่ะ อันนี้ก็ไม่สวยนะ เอาจริง ไม่เห็นจะสวยอะไรเลยอ่ะ ทุกคนเราเจอรูปสวยแล้ว เราให้ดู ชินเจอรูปสวยๆแล้วค่ะ ไปดูกันดีกว่านะ ถ่ายรูปกันดีกว่านะคะทุกคน แชะ ทุกคนเราสวยแล้ว เย้ ทุกคนเราเต้นให้ทุกคนดูแลสวยปะล่ะ อูมามิคิมิโนโตะโตโตโตคิมิโนโตะอาปูอาเปะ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  ลองไม่เป็นนะ อูมามิคิมิโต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  อูมาโมคิมิโนติตีตีตี ทุกคนเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปมาด้วยแหละเดี๋ยวเราจะเอารูปให้ทุกคนดูนะ เมื่อกี้แผ่นถ่ายลง ติ๊กต็อก ไปแล้วอะ แต่ไม่มีคนดูเลยอะ ทำไมวะ เอางี้ถ้าฉันไม่มีคนดูขอถ่ายคนดูได้ปะ เราแป๊บ หันกล้องมาแป๊บ เยี่ยมเลยยิ้มอย่างนั้นนะ แชะ อุ้ยน่ารักมากเดี๋ยวให้ดู โอ้ยหันกล้องไม่ได้อ่ะ ดูดีอุ้ยหน้าขาวมากเลยแกทำไมเป็นงั้นเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เลยเร็ว หนึ่งสองสาม โอเคยิ้มใช่ไหม น่ารักมากอยากจะกอดอ่ะฮะอ่ะฮะ น่ารักที่สุด โพส บ๊ายบายนะ